สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน และสวัสดีพี่น้องชาว ราษีไศล ที่เคารพอย่างสูงยิ่งครับ ผมสู่ฝันวิธีสำเร็จและเที่ยวไปทั่วทิศกับพี่วี แชลแนล ขอนำท่านผู้ชมทุกท่าน เที่ยวชม เขื่อนราษีไศลนะครับ ซึ่งเขื่อนราษีไศลแห่งนี้ผมเองก็ได้มาเป็นครั้งแรกนะครับท่านผู้ชม หากจะดูจาก ภาพที่อยู่เบื้องหน้านะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นเวิ้งน้ำเขื่อนที่ใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับ เห็นไหมครับวันนี้ซึ่งเป็นวัน ไม่ใช่วันหยุด ราชการนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเข้ามา ที่นี่นะเท่าไหร่นัก ก็จะมีน้องๆนั่งตามซุ้มนะครับ ก็เบื้องหน้านะครับก็คือเป็นเขื่อนนะครับ เป็นเขื่อนคอนกรีต ขนาดใหญ่นะครับ ผมเองก็ได้สอบถามคุณยายเมื่อกี้บอกว่าทำไมน้ำถึงไม่ค่อยมีนะครับ ได้รับคำตอบมาว่า ทางเขื่อนเองก็ปล่อยน้ำออกไปนะครับ เพราะเกรงกลัวเขื่อนจะ แตกครับ เห็นไหมครับ น้ำรู้สึกจะแห้งนะครับ ลดลงมากครับท่านผู้ชมฝั่งนู้นก็จะมองเห็นเหมือนกับเป็นดินนะครับ ก็เป็นสิ่งดีนะครับท่านผู้ชมที่ได้มีเขื่อนกักเก็บน้ำไว้ให้พี่น้องชาวอำเภอ ราษีไศลและอำเภอใกล้เคียงจังหวัดศรีสะเกษ ได้ เก็บกลับไว้ใช้นะครับ ในบริเวณเขื่อนราษีไศลนะครับ ก็จะมี ร้านกาแฟก็จะมีร้านของคุณยายนะครับ ที่ขายส้มตำลูกชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีร้าน กาแฟขนม ขบเคี้ยวก็จะมีซุ้มต่างๆ ให้นักท่องเที่ยวได้นั่งชมนะครับ ก็จะมีลานกว้างเลยครับท่านผู้ชม สวยงามครับเห็นไหมฮะ ข้างบนนะครับ แล้วจริงๆแล้วผมเองก็ไม่ได้ตั้งใจที่มาเขื่อนราษีไศลสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็นทางผ่านนะครับ ผมจะไปอีกที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นทางผ่านก็เลยตัดสินใจมา ดูทางเขื่อนราษีไศลว่า จะเป็นยังไงนะครับ จะสวยงามขนาดไหน ซึ่งผมเองก็ไม่เคยมานะครับ ตั้งแต่สร้างมาก็มี ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ ที่ผมมา ก็ มาตามถนนหนทางนะครับ ไม่ได้จับพิกัดหรือ GPS มาแต่อย่างใดนะครับ ก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับฝั่งนู้นก็จะเป็นอาการที่ทำการของเขื่อนนะครับ ในการเดินทางมาครั้งนี้นะครับ ผมเองก็ใช้ ลูกชายคนโตคนโปรดนะครับCB 150X 150R นะครับท่านผู้ชม ก็ ลูกชายผมเองก็สามารถตอบโจทย์ได้ ดีนะครับ ก็ถามว่าประหยัดน้ำมันไหมนะครับ ก็ประหยัดนะครับท่านผู้ชม ถ้าหากเราขี่ไม่เร็วนะครับ ซึ่งผมเองในการเดินทางแต่ละครั้ง ไปถ่ายทำ YouTube ผมเองก็จะใช้ความเร็วไม่เร็วมากนักนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับและปลอดภัยของตัวรถเองนะครับ เนื่องจากชีวิตของเราก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนที่แน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้ายเขื่อนราษีไศลนะครับ หากมองไปทางฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นถนนที่จะไปสู่ เชื่อมต่อระหว่าง จังหวัด ศรีสะเกษกับจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งถึงจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือเขื่อนราษีไศล กับเส้นทางไปนะด้านหน้าก็คือจะไปทาง อำเภอรัตนะอำเภอท่าตูมนะครับ ซึ่งเป็นเขตเชื่อมต่อกันนะครับท่านผู้ชม ก็ซึ่งผมเองก็ กำลังงงว่าผมจะไปเส้นทางไหนดีครับเพราะถามยายเมื่อกี้ก็ผมก็งงๆที่ยายพูดให้ฟังเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูข้างบนนะครับ ด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็น ทาง เก็บน้ำนะครับ ก็จะมีชาวบ้านนะครับ หาปลานะครับ แต่ผมจะไม่เดินไปนะครับท่านผู้ชม ก็จะเสียเวลานะครับณเวลานี้ก็ท้องฟ้าก็ ตั้งเท้ามาแล้วนะครับ เมื่อกี้เองก็ แม่บ้านผมก็โทรมา ให้รีบกลับบ้านนะครับท่านผู้ชม ก็เขื่อนราษีไศลนะครับท่านผู้ชมก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นแลนด์มาร์คนะครับ เป็นไฮไลท์นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ตามอำเภอตามจังหวัดต่างๆนะครับ ที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลตัว บ้านเรานะครับ ห่างจากสุรินทร์มาก็ไม่ไกลมากสักเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม ฝั่งนู้นก็จะเป็นร้าน น่าจะเป็นร้านค้านะครับ เห็นรถจอดเยอะแยะเลยครับท่านผู้ชม แต่ผมจะไม่เดินไปนะครับ ไกลนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเดินดูน้ำนะครับ นี่ครับ นี่ครับ น้ำก็จะไหลจากทางฝั่งนู้นนะครับท่านผู้ชม มาฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ฮะ ก็จะมีชาวบ้านนัก ที่อยู่ใกล้เคียงครับอำเภอใกล้เคียง มาหว่านแหมาหาปูหาปลานะครับหว่านแห ก็จะมองเห็นครับน้ำแห้งนะครับ ก็เนื่องจาก ทางชลประทานเองหรือทางเขื่อนเองได้ปล่อยน้ำลงไปนะครับ เพื่อไม่ป้องกันน้ำ เขื่อนแตกนะครับ นู้นครับเป็นแอ่งน้ำนะครับ เป็นอ่าง เป็นเขื่อนอยู่ฝั่งนู้นครับ นะครับ ก็จะปล่อยน้ำมาทางนี้ครับท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ นี่ครับ ก็ได้ปล่อยแค่ช่องประตูบานเดียวนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านค้าร้านอาหารนะครับ หรืออาจจะเป็นที่จอดรถสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ในการเดินทางมานะครับท่านผู้ชมก็ หากจะเล่นน้ำท่านผู้ชมก็ดู ความเหมาะสมความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งเห็นน้ำแล้วก็ เป็นห่วง บุตรหลานนะครับ เป็นห่วงประชาชนที่ลงเล่นน้ำหรือหาปลานะครับ ก็หาปลาด้วยความสุขนะครับท่านผู้ชม ก็อย่าประมาทชีวิตตัวเองนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเดินกลับนะครับ เนี่ย ท่านผู้ชมที่เดินทางมาเที่ยวชมเขื่อนราษีไศลนะครับท่านผู้ชมก็ สามารถจับพิกัด มา ที่เขื่อนราษีไศลได้เลยนะครับ หรือหากท่านผู้ชมจะมาทางอำเภอโพนทรายอำเภอ ราศีเอง หรืออำเภอรัตนะอำเภอท่าตูมก็ จับพิกัดมาที่ดีนะครับหากท่านผู้ชมไม่รู้เส้นทางก็ อาจจอดสอบถาม ชาวบ้านหรือ ร้านค้าที่อยู่ละแวกข้างถนนแล้วนะครับ ก็สำหรับทริปนี้นะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมนะครับ สำหรับทริปนี้ ผม ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมนะครับ สำหรับทริปหน้าเดี๋ยวผมจะนำมาเสนอ ซึ่งผมเองได้ออกแบบเสื้อนะครับ เพื่อเป็น เอามาจำหน่ายให้กับ FC หรือพี่น้องท่านผู้ชม ที่สนใจนะครับ ก็กำลังออกแบบนะครับ เพื่อเป็นทุนในการเดินทางไปถ่ายทำสถานที่ต่างๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ใกล้ๆก็จะพาท่านผู้ชม ไปด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง ตามรอยธรรมศาสตร์ของโบราณ หรือช่องเที่ยวไปทั่วทิศกับพี่วี Channel และหรือ ช่องท่องเที่ยวเชิงเกษตรกับพี่วี Channel นะครับ ซึ่ง3ช่องนี้ หลากหลายเนื้อหาสาระจะไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมผมจะไม่เอาเรื่องแต่ละเรื่องมาปนกันในช่องเดียวกันนะครับ ซึ่งผมก็จะแยกเป็นช่องๆของเรื่องไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งกดติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านและเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปหน้า ผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมที่ไหนนั้น ติดตามได้ในช่องนี้นะครับสำหรับช่วงนี้ ขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ